ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะ ก็ จิ้มไปที่หน้าจอนะคะ แล้วก็อันแรกค่ะ setting ก็กดล็อกนะคะ กดค้างไว้ ค่ะ อันแรกก็จะเป็น flow นะคะ วิธีการปรับก็ บวกหรือลบตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น knob หมุนตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็น flow rate ตั้งแต่ 10 ถึง 25 เนี่ย จะปรับทีละ 1 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน 25 เป็นต้นไปจะปรับทีละ 5 ค่ะ ถ้าได้แล้วก็ถัดไปนะคะ ถ้าถัดมาก็จะเป็นออกซิเจนค่ะ ปรับทีละ 1 นะคะ สามารถปรับได้ถึง 100% ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ 21 ถึง 100% นะคะ ได้แล้วก็ถัดไปค่ะ ถัดมาจะเป็น temp นะคะ อุณหภูมิ ก็ปรับได้ตั้งแต่ 31 ถึง 37 ค่ะ โดยปรับทีละ 1 องศานะคะ ถ้าได้แล้วก็ back กลับไปตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะเมนู Alarm ค่ะ จะเอาไว้ตั้งค่า High Low Alarm ของออกซิเจนนะคะ ค่ะ ถัดมา Automatic Maintenance นะคะ จะเอาไว้ ตั้งค่าการเตือนรอบ Maintenance นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องครบ 900 ชั่วโมงเนี่ย เครื่องก็จะเตือนให้เราทำการ Maintenance นะคะ ถัดมารีวิวนะคะ อันนี้ก็ดูข้อมูลย้อนหลังนะคะว่าเรามีการใช้เครื่องไป เท่าไหร่บ้างนะคะ เราก็สามารถดูตรงนี้ค่ะ เราจะดู 1 วัน 3 วัน 7 วัน หรือว่า 1 เดือนก็ได้นะคะ แล้วก็หน้าถัดไปก็จะเป็นออกซิเจน ถัดมาก็จะเป็น temp นะคะ ก็จะเป็น flow graph นะคะ ค่ะ เมนูถัดมาค่ะ System นะคะ เอาไว้สำหรับเปลี่ยนโหมดนะคะ อันนี้ จะเป็นโหมด High นะคะ โหมด High ก็คือสำหรับผู้ใหญ่ Low ก็คือสำหรับเด็กนะคะ ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกนะคะ Low ก็คือ เด็กค่ะ ถ้าเป็น High ก็จะเป็นแบบนี้ ถัดมา Single Therapy นะคะ ก็คือเวลาที่เราต้องการใช้งานเครื่องเหมือนกับว่า เราจะใช้งานเครื่องกี่ชั่วโมงนะคะ เราสามารถตั้งได้ ถ้าเกิดว่าครบตามที่เราตั้ง เครื่องก็จะหยุดทำงานค่ะ หรือจะปิดก็ได้ค่ะ ปิดก็คือ0ค่ะ ถัดมา Auto Power Off ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากตั้งให้เครื่องเนี่ยปิดเครื่องอัตโนมัตินะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว เราก็สามารถตั้งเวลาได้ค่ะ แล้วก็ภาษาที่ใช้แล้วก็เครื่องที่ใช้มาแล้วนะคะ ตอนนี้ใช้มา 7 ชั่วโมงค่ะ ถัดมาค่ะ Active Therapy นะคะ ก็คือชั่วโมงที่เริ่มมีการบำบัดนะคะ เริ่มมีการใช้เครื่องจริงๆจังๆนะคะ ก็ยังไม่มีค่ะ Use Time ก็จะเป็นแค่การเปิดเครื่องขึ้นมา test แล้วก็ดูพวกเมนูค่ะเท่านั้นเอง ถัดมา ความสว่างหน้าจอค่ะ แล้วก็มี Night Mode แล้วก็ถัดมาจะเป็นข้อมูลของตัวเครื่องค่ะ ถัดมาวิธีการตั้งค่าวันที่และเวลานะคะ ให้เราหมุนไปทางซ้าย 2 ครั้ง แล้วก็หมุนกลับไปทางขวา 2 ครั้ง แล้วก็หมุนกลับไปทางซ้ายอีก 2 ครั้ง แล้วก็กดตรงกลางค่ะ เริ่มเลยนะคะ ซ้าย 2 ขวา 2 แล้วก็ซ้ายอีก 2 แล้วก็กดตรงกลางค่ะ ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมา นี่คือวิธีการตั้งค่าวันที่และเวลาค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด power ปุ่มนี้นะคะ เพื่อเริ่มทำงานค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็น warm up นะคะ ถ้าเกิดว่า warm up เสร็จแล้วเนี่ย เครื่องก็ใช้งานได้เลย แล้วก็หลังจากที่ใช้งานไปแล้วก็ต้องการที่จะหยุดนะคะ ให้กดปุ่ม power อีกครั้ง แล้วเครื่องก็จะกลับมาที่ status standby ค่ะ ถ้าเกิดว่าเครื่องอยู่หน้า standby แบบนี้แล้วนะคะ สามารถชักปลั๊กออกได้เลยนะคะ แล้วเครื่องก็จะปิดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เวลาเปิดเครื่องนะคะ ก็เสียบปลั๊กเฉยๆค่ะ แล้วเครื่องก็จะบูตตัวเองขึ้นมาอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ